ไปแล้วสมัครจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานแนะแนวอาชีพก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานกิจกรรมสร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพเพื่อสร้างพัฒนาขยายเครือข่ายการแนะแนวให้กับคุณครูแนะแนวสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ในการแนะแนวอาชีพให้แก่นักเรียนนะครับโดยที่โรงแรมบรรจงบุรีนายบันดาลสถิตราชวาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานแนะแนวอาชีพก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานกิจกรรมสร้างเครือข่ายการแนะแนวอาชีพพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีครูแนะแนวและผู้ปฏิบัติงานด้านการแนะแนวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ารวมครับ
โดยการจัดโครงการในครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อจะสร้างพัฒนาขยายเครือข่ายการแนะแนวอาชีพให้กับครูแนะแนว บุคลากรด้านการศึกษาที่ปฏิบัติงานด้านการแนะแนว ให้สามารถนำองค์ความรู้ตรงนี้แหละค่ะ ไปปรับใช้ในการแนะแนวอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษา ให้สามารถจะศึกษาต่อหรือว่าเลือกอาชีพได้อย่างเหมาะสม ให้มีองค์ความรู้ที่ทันสมัยก้าวทันต่อความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต รู้เรื่องของอาชีพข่าวสารแรงงาน แล้วก็เตรียมพร้อมก่อนจะเข้าสู่ตลาดแรงงาน สามารถที่จะมีงานทำแล้วก็มีอาชีพได้อย่างรวดเร็วทำให้ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาการว่างงาน แล้วก็การขาดแคลนแรงงานในอนาคตกันแหละค่ะ นี่หนึ่งบุคลากรที่สำคัญเหมือนกันบางทีเด็กๆก็ไม่รู้ว่าที่เรียนอะไรที่เหมาะกับตัวเอง
อืม ครับ
ครูแนะแนวนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นผู้ชี้แนะให้เรานะคะ
อืม